แต่แล้ววันนี้นะครับดวงใครเฮงดวงใครปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังเพลงนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ชุดที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเองมาครับโดยรวมก็ มีอะไรที่พอปังอยู่ไม่กันนะครับขอให้คุณขยันหน่อยครับแล้วก็กล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วอย่าเหวี่ยงแรงแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตาประจำนี้นะครับของคนที่เลือกไพ่สองนะครับบ้างนะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณจิตใจอ่อนโยนหน่อยครับ คิดดีทำดีพูดดีหน่อยแล้วก็อย่าใจร้อนแล้วดวงจะได้ปังพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับผมคนเลือกที่สามนะครับเป็นไงบ้างครับโดยรวมก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากพอตัวเหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณ ศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยครับ มีความเป็นผู้นำนิดนึงแล้วก็พูดจาดีและภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วดวงจะปังแบบโคตรสุดยอดไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงชุดไพ่นะครับระหว่างชุดที่หนึ่งนะครับสอง สามอันนี้เด่นสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ ชุดที่สามเด่นสุดนะครับเพราะอัตราไพ่เปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์การโปรดกดเปย์ของขวัญเจนนี่นะครับและใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยจากรบกวนกดติดตามช่องจะสักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคน แล้วถ้าใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับที่จะดูดวงได้แบบอาจารย์นะครับจะก็ขอแนะนำนะครับให้ลองสั่งซื้อนะครับหนังสือที่อยู่ในตะกร้านี้มาลองอ่านดูนะครับ หนังสือพรหมญาณพยากรณ์นะครับพร้อมไพ่ครบเซตนะครับซึ่งสินค้านี้เป็นสินค้าระดับห้าดาวนะครับอ่านง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายนะจ๊ะ ด้วยรักครับผมอาจารย์เจียพัชกรมอมนี่ สวัสดีค่ะ